เปิดโลกการลงทุนโดย
ธนาคารกรุงเทพ True Corporation มหกรรมการเงิน Money Expo พัทยา การเงินธนาคาร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพนคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะตลาดหุ้นเวลานี้ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักนะคะที่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็ปรับตัวไม่ค่อยจะสู้ดีนักค่ะวันนี้บ้านเราจะขานรับยังไงกันบ้างนะคะ
ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนจับตาค่ะหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะตัวเลขเศรษฐกิจในฝากฝั่งสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ISM ที่เปิดเผยถึงดัชนีภาคการผลิตนะคะปรากฏว่าขยับปรับตัวดีขึ้นจากเดือนธันวาคมค่ะสู่ระดับ 48.2 แต่ว่ายังต่ำกว่าระดับ 50 ซึ่งถือว่าเป็นภาวะการชะลอตัวของทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาแต่ในขณะเดียวกันนะคะปัจจัยที่ถ่วงมากกว่านั้นนั่นก็คือเรื่องของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกค่ะที่ปรับตัวลดลงมากว่า 6% นะคะปัจจัยดังกล่าวนั้นเป็นตัวถ่วงทำให้ราคาทิศทางของหุ้นในกลุ่มพลังงานกลับมาถูกกดดันอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางการออกมาระบุนะคะจากโอเปกว่าตอนนี้ยังไม่มีความคิดในการจัดประชุมฉุกเฉินเกี่ยวกับการพิจารณาเรื่องของอุปทานที่มีส่วนเกินเข้ามาในตลาดนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะถ้าหากว่าเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจในฝากฝั่งของประเทศต่างๆจะเห็นว่าเมื่อวานที่ผ่านมามีการเปิดเผยตัวเลข PMI ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่าเป็นตัวเลขที่เปิดเผยถึงความสามารถในเรื่องของการผลิตนะคะของหลากหลายประเทศ ประเทศที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือจีนค่ะที่เปิดเผยออกมาแล้วค่อนข้างจะมีผลกดดันนะคะเนื่องจากเป็นเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่อันดับที่2ของโลกภาวะเศรษฐกิจยังคงชะลอตัวกดดันทำให้การลงทุนในภูมิภาคเอเชียรวมไปถึงยุโรปและก็สหรัฐอเมริกานั้นดูไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ในขณะเดียวกันค่ะก็มีผลต่อเนื่องกันไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องของความต้องการใช้น้ำมันนะคะเรื่องราวเหล่านี้จะส่งผลต่อเรื่องราวของทิศทางการลงทุนอย่างไรค่ะวันนี้จะไปดูกันนะคะในหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะในมาเลเซียกันด้วยไปสอบถามกันนะคะจากทางด้านของคุณกิติชาญเสรีสุขอาชาค่ะ Head of Retail Research จากทางด้านของ CIMB ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณกิติชาญค่ะ
สวัสดีครับคุณแทนครับ
ค่ะจากการประเมินนะคะทิศทางของการลงทุนนะคะในตลาดหุ้นมาเลเซียความน่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้ระดับราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงมาเยอะนะครับเราก็มาดูหุ้นพลังงานขนาดใหญ่ของมาเลเซียนะครับก็คือตัวปิโตรนัสนะครับก็คล้ายๆกับปตท.บ้านเรานะครับแต่ว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่าปตท.นะครับก็เมื่อเดือนที่แล้วนะครับทางปิโตรนัสเองนะครับก็มีรายงานออกมาว่านะครับเขาจะมีการลดนะครับในเรื่องของงบประมาณการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ใน 5 ปีข้างหน้านะครับจะลดงบประมาณลงประมาณ 50,000 ล้านมาเลเซียริงกิตนะครับก็ทำให้ใน 5 ปีข้างหน้านะครับงบประมาณการลงทุนของปิโตรนัสเองนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ล้านมาเลเซียริงกิตนะครับลดลงจากเดิมที่คาดหมายไว้ที่ประมาณ 350,000 ล้านมาเลเซียริงกิตนะครับ เหตุผลที่มีการลดประมาณการค่าใช้จ่ายในการลงทุนลงเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับตัวปตท.สผ.บ้านเรานะครับก็คือว่า ในด้านของราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาแรงมากนะครับก็ระดับราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับที่เขามองไว้ในปัจจุบันนี้ก็คือมองอยู่ที่ระดับประมาณ 30-35 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับก็ทำให้เขาต้องมองประเมินใหม่นะครับว่าโครงการไหนเนี่ยมันคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนนะครับก็เลยมีการตัดลดงบประมาณการลงทุนลงนะครับแน่นอนนะครับว่าการปรับลดงบประมาณการลงทุนตรงนี้ลงเนี่ยก็จะส่งผลให้ในเรื่องของธุรกรรมการขุดเจาะและสำรวจปิโตรเลียมเนี่ยก็จะมีการชะลอตัวลงด้วยนะครับแต่ว่าปิโตรนัสเองก็พยายามที่จะรักษาระดับการผลิตของเขาในปัจจุบันไว้นะครับแต่ว่าไปหาทางในการลดต้นทุนลงนะครับเพื่อทำให้ในแง่ของตัวผลการดำเนินงานของเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับตอนนี้ปิโตรนัสเองก็มีการเข้ามาโฟกัสนะครับในเรื่องของโครงการที่เขาจะให้ความสำคัญในการลงทุนแล้วก็เป็นโครงการสำคัญมากขึ้นนะครับก็คงไม่ได้มีการไปขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมมากมายเหมือนในอดีตนะฮะก็ตอนนี้โครงการสำคัญที่เขาก็คิดว่าจะต้องมีการลงทุนในระยะสั้นๆนะครับก็คือจะมีโครงการที่เรียกว่าโครงการ
ค่ะ
Refinery and Petrochemical Integrated Development นะครับหรือว่าโครงการ RAPID นะฮะแล้วก็โครงการ Canada LNG Project แล้วก็โครงการ Pacific Northwest LNG Project นะครับทั้งหมดเราก็มองว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำให้ในแง่ของตัวกำไรของตัวปิโตรนัสเองน่าจะดีขึ้นในอนาคตนะครับ คำแนะนำของตัวปิโตรนัสเองเรายังแนะนำเพิ่มน้ำหนักการลงทุนนะครับแต่ว่าเราอาจจะมีการปรับในเรื่องของตัวราคาเป้าหมายลงเนื่องจากว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยค่อนข้างจะปรับตัวลดลงมาเกินกว่าราคาตามสมมติฐานของเรานะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่มามองถึงภาพรวมการลงทุนนะคะในบรรยากาศการลงทุนทั้งในตลาดเงินและก็ตลาดทุนของไทยค่ะจะเห็นได้ว่าความคาดหวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินลงทุนที่จะไหลกลับเข้ามาในภูมิภาคเอเชียหรือแม้กระทั่งในกลุ่มของตลาดเกิดใหม่เองนั้นมีมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ BOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นมีการตัดสินใจใช้มาตรการนโยบายการเงินนะคะอัตราดอกเบี้ยติดลบซึ่งก็มีการคาดหมายกันว่าน่าจะมีเม็ดเงินส่วนหนึ่งที่ไหลกลับเข้ามาลงทุนในกลุ่มเหล่านี้นะคะแต่ถ้าหากว่าเราตรวจสอบกันไปโอกาสในการเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยนั้นอาจจะต้องจำเป็นเกี่ยวกับการมองถึงผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนที่น่าจะมีความสดใสเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งการฉายแววความสดใสการเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะคะที่จะเป็นปัจจัยดึงดูดให้นักลงทุนต่างชาตินั้นกลับมาลงทุนเมื่อวันที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าเงินบาทนั้นจะมีความเคลื่อนไหวในโซนของการแข็งค่าแต่ว่านักลงทุนต่างชาตินั้นยังเป็นผู้ขายสุทธิอยู่หลักสักประมาณ700กว่าล้านบาทในขณะที่เงินบาทเช้าวันนี้เคลื่อนไหวในตลาดอิเล็กทรอนิกส์นะคะอยู่ที่35บาท61สตางค์ถึง66สตางค์ค่ะส่วนทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนั้นระบุเอาไว้มองแนวโน้มการลงทุนตอนนี้นะคะถ้าหากว่าหลุดแนวรับที่ 1,290 ถึง 1,293 จุดนั้นก็มีโอกาสที่จะไหลลงไปอีกได้นะคะเนื่องจากปัจจุบันราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงมาก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ไปถ่วงหุ้นกลุ่มพลังงานที่เคยปรับตัวอย่างสดใสก่อนหน้านี้พร้อมกันนี้เองค่ะในเรื่องราวของเศรษฐกิจจีนก็ยังเป็นปัจจัยบั่นทอนด้วยนะคะส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของฝากฝั่งไทยเมื่อวานที่ผ่านมามีการเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่ระดับ 0.53% ซึ่งเป็นระดับของการติดลบนะคะ หลายๆคนกังวลว่ามันจะเกิดภาวะเงินฝืดหรือเปล่า ทางด้านของเจ้ากระทรวงพาณิชย์ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่ภาวะเงินฝืดเป็นเพียงแค่ทิศทางของราคาน้ำมันดิบ และราคาสินค้าเกษตรที่ปรับตัวลดลงไปค่ะ ส่วนใครที่มองเรื่องราวของการลงทุนที่น่าสนใจติดตามกันต่อได้เลยค่ะ ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยที่ไม่สดใสลดทอนความน่าสนใจของนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติ สะท้อนจากเงินทุนไหลออกไปยังประเทศเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวอย่างยุโรปและญี่ปุ่น ที่รัฐบาลได้อัดฉีดเม็ดเงินเพื่อเพิ่มเติมสภาพคล่อง
การ มันจะมีทั้งดีและไม่ดี นะครับเพราะว่าถ้า เขาเริ่มพูดอะไรมาบ้างแล้วแล้วเขาปฏิบัติหรือไม่ อันนั้นเป็นสิ่งที่ตลาดคาดหวัง นะครับเพราะว่าอยู่ในปริมาณที่มากพอหรือไม่มากพอนะครับการเริ่มออกมาพูดก็นักลงทุนก็จะคาดหวังว่าเมื่อไหร่และเท่าไหร่ นะครับก็จะมีทั้งผลบวกและลบ คือถ้ามีปริมาณมากเท่าที่นักลงทุนส่วนใหญ่ประมาณการเอาไว้ก็จะเป็นผลบวกแต่ว่าออกมาแล้วระดับปริมาณที่จะเติมเพิ่มจากปัจจุบันเนี่ยน้อยกว่าที่ตลาดคาดหวังไว้ก็อาจจะเป็นความผิดหวังของตลาดที่คาดการณ์ก็อาจจะเป็นเชิงลบ นะครับแต่อาจจะเป็นความผันผวนช่วงสั้นๆ
ขณะที่ตลาดหุ้นยักษ์ใหญ่อย่างจีน การที่เศรษฐกิจชะลอตัวลงอย่างรวดเร็วทำให้บทบาทความน่าสนใจในการลงทุนลดลง เช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นอินเดีย ที่ดูเหมือนว่าจะมีศักยภาพแต่ต้องติดตามนโยบายการลงทุน โครงสร้างพื้นฐานในประเทศที่ยังมองไม่เห็นความคืบหน้า ตลาดหุ้นสหรัฐยังต้องจับตาการประกาศการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดที่สร้างความผันผวนต่อตลาดเงินและตลาดทุน
กลุ่มที่น่าสนใจเนี่ยเรายังคงมองไปที่ยุโรปนะครับเพราะว่าเราคิดว่าการฟื้นตัวนี้ค่อนข้างมีความชัดเจน นะครับแล้วก็ต่อเนื่อง นะฮะแล้วก็ส่วนญี่ปุ่นเราก็คิดว่า ยังไปได้นะฮะยังมีการเติบโตที่อยู่ในระดับที่น่าพอใจ นะครับอินเดียเนี่ยอาจจะเป็นประเทศน้องใหม่แต่ว่าเราก็มองว่าน่าจะมีความผันผวนนะฮะ ส่วนจีนเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่คิดว่าจะต้องก้าวผ่านการปฏิรูปอีกระดับหนึ่ง
การลงทุนในปี 2559 ท่ามกลางความผันผวนของนานาประเทศ การจัดพอร์ตการลงทุนควรเน้นกระจายความเสี่ยง ถือเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุน แม้บางประเทศเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัว แต่อนาคตอาจพลิกกลับมาสดใสสร้างกำไรให้นักลงทุนได้
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะทางเลือกการลงทุนมีหลากหลายค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะใส่ใจที่จะทำรายละเอียดศึกษาข้อมูลนะคะแล้วก็ตัดสินใจจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของการลงทุนแล้วก็สร้างอัตราผลกำไรที่น่าพึงพอใจได้นะคะพร้อมกันนี้เองค่ะเรื่องราวของการรุกธุรกิจฟินเทคนะคะที่จะช่วยต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้มากยิ่งขึ้นตอนนี้เนี่ยมีความน่าสนใจในการที่จะพัฒนากันมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเราไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะใน AEC Tips ค่ะ
เมื่อวานแกอธิบายคร่าวๆไปแล้วค่ะว่านวัตกรรมฟินเทคก็คือการประยุกต์เทคโนโลยีเข้ากับการเงินค่ะ ผ่านซอฟต์แวร์ที่หลากหลายในหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ ซอฟต์แวร์ที่ว่ามานี้ค่ะก็คือระบบที่เกี่ยวข้องกับธนาคารได้แก่แพลตฟอร์มประเมินและวิเคราะห์สินเชื่อ ซอฟต์แวร์รายงานการเงินและรายจ่าย แพลตฟอร์มโอนเงินต่างประเทศ ซอฟต์แวร์วิเคราะห์สร้างตัวแบบทางการเงิน และระบบความปลอดภัยทางการเงินค่ะ ด้านการลงทุนก็ไม่น้อยหน้ามีเทคโนโลยีช่วยบริหารสินทรัพย์และการลงทุนส่วนบุคคล แพลตฟอร์มการระดมทุนโดยการเสนอหุ้นตอบแทน และยังมีซอฟต์แวร์จัดการสกุลเงินดิจิทัลอีกด้วย การชำระเงินผ่านเว็บไซต์หรือว่าใช้บริการ e-banking ของธนาคารต่างๆนะคะ ก็เป็นหนึ่งในบริการของ FinTech เช่นกันค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะคะสำหรับใครที่ติดตามทิศทางราคาทองคำค่ะล่าสุดก็ขยับขึ้นมาอยู่สักประมาณ 1,126 ถึง 1,127 แล้วนะคะโดยที่ขึ้นไปเมื่อวานนี้ 1,128 เหรียญนะคะเนื่องจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่ากรอบการซื้อขาย YLG ให้ไว้ค่ะ 1,100 นะคะไปจนถึง 1,130 แล้วแนวต้านถัดไป 1,140 เหรียญค่ะ
โอ้โห เวลานี้ราคาทองคำก็น่าจะเย้ายวนแต่ว่าอย่างไรก็ตามเวลานี้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะก็อาจจะลดทอนความน่าสนใจไปนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ขอบคุณแพนนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ